สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงกลางกับการขับเคลื่อนงานประเด็น เน้นย้ำ ห้าบวกหนึ่ง ด้วยโมเดลน่าน สาม FAST เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่รวดเร็วและยั่งยืน เราให้ความสำคัญกับ FAST Team เพื่อให้เกิดการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ เรามีการประชุม วางแผนกับทีมงานและเครือข่ายให้เข้าใจ และขับเคลื่อนไปทิศทางเดียวกัน สนับสนุนกิจกรรมและคอยเป็นพี่เลี้ยง สร้างเครือข่ายมีความเข้มแข็ง เช่น เครือข่ายสตรี เครือข่ายโอท็อป เครือข่ายโคกหนองนา และเครือข่ายกองทุนเป็นต้น ร่วมกันกับทีมเครือข่ายถอดบทเรียน ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เข้ากับบริบทแต่ละพื้นที่
นอกจากมีการสร้างทีมงานให้มีความเข้มแข็งแล้ว เรายังเตรียมความพร้อมในการสนับสนุนชุมชน เครือข่าย และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน โดยใช้หลัก Fast Data โดยการจัดเตรียมข้อมูลให้มีความถูกต้อง การทำงานคำนึงถึงความละเอียดรอบคอบ รวดเร็ว และทันเวลาต่อการใช้งาน นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงาน เพื่อช่วยวิเคราะห์ และตัดสินใจใช้งานง่ายและสะดวก สามารถตรวจสอบได้ ส่งงานได้ตรงเวลา และเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนงานอย่างมีประสิทธิภาพ และภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงกลาง ยังให้ความสำคัญกับ Fast Service เพื่อบริการประชาชนอย่างทันใจ เข้าถึงง่ายและตรงความต้องการ มีรูปแบบการบริการที่ยืดหยุ่น ประชาสัมพันธ์งานอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมพัฒนากับเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน และสนับสนุนการเข้าถึงทุนชุมชน มีการอำนวยความสะดวกผ่านนวัตกรรม
ซึ่งทางสำนักงานได้ใช้หลักน่านสามฟาสตามแนวทางที่กล่าวมานั้น ในการขับเคลื่อนงานสำคัญ ประเด็นเน้นย้ำ ห้าบวกหนึ่ง ได้แก่ ประเด็นที่ หนึ่ง Creative โอ ท็อป เรามีเครือข่ายที่เข้มแข็ง และมีส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน และหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ประเด็นที่ สอง การขับเคลื่อนทุนชุมชนเศรษฐกิจฐานราก และแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยการขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างเครือข่ายให้เข้มแข็ง และดำรงอยู่ตามแนวทางกรมการพัฒนาชุมชน ปัจจุบันมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน สามสิบเอ็ด กลุ่ม โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนจำนวน ยี่สิบแปด กลุ่ม ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนจำนวน หนึ่ง กลุ่ม และกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน ยี่สิบเจ็ด กองทุน
ประเด็นที่ สาม การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคก หนอง นา เพื่อสร้างพื้นที่เรียนรู้ และการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน มีการกำกับติดตามการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้ ให้มีค่าการประเมินศักยภาพศูนย์ ให้เพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยจำนวนหนึ่งศูนย์ ได้แก่ศูนย์เรียนรู้ โคก หนอง นา นายทองคำอัญชัน หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเปือ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน ประเด็นที่ สี่ การขับเคลื่อนสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน ผ่านแพลตฟอร์มคลิกชุมชน ที่บันทึกและเผยแพร่ข้อมูล ให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย ทั้งยังสามารถเข้าถึงเมนูบริการได้ถึง สิบสาม เมนูเลยทีเดียว ประเด็นที่ ห้า การบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงกลางคือ เพิ่มสมาชิกใหม่กว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์และลดหนี้ค้างชำระจนเป็นศูนย์ ซึ่งถ้าไม่มีหลักโมเดลน่าน สาม ฟาส เป็นแนวทางการขับเคลื่อน สำนักงานอาจจะยังไม่ถึงจุดนี้ และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงกลาง อย่างมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพบุคลากร ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามประเด็นเน้นย้ำบวกหนึ่ง รีแบรนด์ ไอ พี เอ
นี่คือพลังของน่านสาม FAST ที่ทำให้การขับเคลื่อนห้าบวกหนึ่งประเด็นเน้นย้ำ เกิดผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ถูกต้อง และตอบโจทย์ประชาชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงกลาง มุ่งมั่นสู่เป้าหมาย พัฒนาชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนมีความสุข และสังคมยั่งยืน